สวัสดีครับ เริ่ม output แล้วนะ เริ่มไลฟ์แล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมไลฟ์ผ่าน DooDen LIVE นะครับ Channel YouTube เนาะ หลายๆคนที่แบบเล่น YouTube อยู่แล้ว หรือว่ามาหาข้อมูลใน YouTube นะครับ ก็จะได้พบเจอกันในวันนี้นะครับ ส่วนอีก สอง ช่องทางใน TikTok กับใน Facebook เนี่ย วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับ แม่เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงเนาะ เช็คภาพเช็คเสียงนะครับ อ่า เสียงโอเค
นะครับ ก็จะได้พบเจอกันในวัน
ดูเหมือนว่าเสียงจะดังไปนิดนึงเนาะ ขอปรับนิดนึงนะครับ วันนี้ผมใช้กล้อง Sony แซด วี อี สิบ Mark ทู นะครับ ทำการไลฟ์สดจากตัวเครื่องเขาเลยนะ เป็นระบบที่ดีเหมือนกันนะครับ คือ โอเค เสียงผมน่าจะจัดการไม่ได้แล้ว พอกดไลฟ์ปุ๊บเนี่ยมันสามารถ มันไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีเครื่อง ReezLive นะ ส่งมาจากกรุงเทพนะครับ มาแกะกล่องให้ทุกคนดู เครื่องนี้ผมส่งไปเคลมนะฮะ ส่งไปเคลม ดังนั้น เรื่องราวที่เราจะคุยเนี่ยก็คือเรื่องของการเคลมเจ้าตัวเครื่อง ReezLive นะครับ มันมีขั้นตอนมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ แล้วใช้เวลาประมาณกี่วัน แล้วอะไรบ้างที่เขาเคลมนะครับ หลายคนยังไม่รู้นะครับ ของผมเนี่ยผม เป็น partner นะครับในโซนภาคเหนือที่จะคอย support ในเรื่องของ ReezLive นะทั้งการ set up การเอาเครื่องไปให้ลองนะครับ แล้วก็การขายนะ บริการในเรื่องของการดูในเรื่องของการจัดเซตต่างๆ เซตไฟนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้ผมช่วยทั้งหมดเลยนะครับ ในโซนภาคเหนือนะ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย หรืออยากจะติดต่อทางกรุงเทพผ่านผมก็ได้สะดวกสะดวกทางนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตัวเครื่อง ReezLive ตัวนี้นะครับ ผมก็เพิ่งได้มา จริงๆได้คืนมาสักสามวันแล้วแหละนะครับแต่ช่วงนี้ก็คือเอ่อทาง เอ่อ production นะครับ เราก็ยังมีงานอยู่ก็เลยยังไม่ได้แกะมันนะครับ แล้วก็เอ่อช่วงนี้ก็คือใครที่เข้ามาแล้วก็อยากจะเข้ามา test เครื่องเนี่ยก็คืออาจจะยังไม่ได้เข้ามานะฮะหลังจากวันพรุ่งนี้นะก็น่าจะสะดวกแล้วนะครับ ติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าอยากจะลองเครื่องอยากจะ test เครื่องนะครับ มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวในระหว่างแกะเนี่ยผมก็จะเล่าไปด้วยแล้วกันนะ ตัว ตัวประกันนะครับของ ReezLive เนี่ยจริงๆถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ ซื้อไปครั้งแรกนะ แกะกล่องมาปุ๊บนะครับ ลองเช็คดูนะครับว่าตัวเองอ่ะได้ลงทะเบียนตัวประกันหรือยังนะฮะประกันเนี่ยมันจะจริงๆมันจะรันตั้งแต่เราซื้อแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องมาเช็คเลข serial number นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เลข serial number แล้วก็ตัว การลงทะเบียนนะครับผ่าน ไลน์ ผ่าน ไลน์ Official เขาจะมีระบบลงทะเบียนอยู่นะครับให้เราลงทะเบียนตรงนั้นได้ ตัวเคสตัวนี้นะครับทุกคนที่ได้เวอร์ชันใหม่เนี่ยหรือว่าส่งกลับไปเคลมเนี่ยก็จะได้กล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นกล่องที่เอาไว้กันกระแทกนะครับพร้อมอยู่แล้วนี่นี่คือเก็บไว้นะครับของผมก็เก็บไว้นะเอาไว้เผื่อแบบเดินทางหรือว่าในกรณีที่ส่งเคลมอีกรอบนึงก็ใช้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวขอเทมันนิดนึง เทมันนิดนึงนะ อ่ะอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมใช้กล้อง Sony แซด วี อี สิบ นะครับแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ของของตัว Sony เองเลยนะครับในการถ่ายทอดสดนะ ไม่ได้ใช้ตัวคอมพิวเตอร์หรือว่า โอ บี เอส นะครับ ข้อดีของการใช้กล้องถ่ายทอดสดแบบนี้ที่มีระบบของ Sony แบบนี้นะครับข้อดีคือ เราจะยกกล้องเคลื่อนย้ายกล้องเนี่ยได้เลยมันไม่ต้องใช้สายไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถต่อ Wi-Fi จากมือถือแล้วก็ออกไปไลฟ์ข้างนอกได้เลยนะนี่คือสะดวกมากๆนะครับแต่ข้อจำกัดก็จะมีหนึ่งคือ เราไลฟ์ไปแพลตฟอร์มเดียวแล้วเท่าที่ลองเนี่ยเสถียรก็คือ YouTube เสถียรที่สุดนะครับ Facebook อะไรเงี้ยมันต้องใส่เลข อาร์ ที เอ็ม พี นะครับอาจจะยังไม่ค่อย support เท่าไหร่ YouTube เนี่ยโอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับถ้าใครที่แบบไลฟ์เฉพาะ YouTube อะไรเงี้ยปั้นตัวเฉพาะ YouTube แต่เป็นแพลตฟอร์มอื่นอาจจะต้องมีเครื่องไลฟ์สดเพิ่มเข้าไปนะครับ เลนส์ใช้ Sigma สิบแปด ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด นะครับเป็นเลนส์ที่ผมชอบใช้นะ อ่ะมาดูกันเครื่องนี้นะครับ ReezLive เป็น เครื่องรุ่นที่หนึ่งนะเป็นรุ่นที่หนึ่ง ถามว่ารุ่นที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วซอฟต์แวร์ข้างในไม่ได้ต่างจากรุ่นที่สอง จะมีความแตกต่างก็คือเรื่องของ body นะครับ body แล้วก็ panel จอเท่านั้นเองนะครับ panel จออาจจะ touch ไม่ได้ ลื่นเท่ากับเวอร์ชันสอง ไม่ต้องกังวลนะเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยมีเฉพาะตัวทดลอง ตัวเวอร์ชันที่ทุกๆคนจะซื้อไปแล้วได้เนี่ยคือเป็นเวอร์ชันสองทั้งหมดนะครับดังนั้นสบายใจหายห่วงได้เลย นี่ แต่ถึงยังไงไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งหรือเวอร์ชันสองนะครับทาง ReezLive เนี่ยเขา support ในส่วนของซอฟต์แวร์ทั้งหมดเลยนะครับ ส่งเคลมก็ส่งเคลมได้เหมือนกันนะครับการเคลมเนี่ยเขาจะมีเคลมอยู่สองแบบด้วยกันนะฮะอันที่หนึ่งคือเคลมในเรื่องของฮาร์ดแวร์ที่มันที่มันเสียหายจากการเอ่อ จากการผลิตนะถ้าสมมติส่วนไหนส่วนใดเสียหายนะครับก็สามารถที่จะ เอาไปเคลมได้นะครับไปเคลมได้หมดเลยนะตัวเครื่องตัวฮาร์ดแวร์มันทำงานไม่ได้ เอ่อมันเอ่อตรงนั้นตรงนี้มันเสียข้างในนะครับก็หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเลยนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนซอฟต์แวร์ ที่ผมเคลมล่าสุดเนี่ยผมเคลมในส่วนของ ซอฟต์แวร์จริงๆอ่ะมันมัน มัน มันมีอาการที่ผมบางทีผม touch เนี่ยมันเริ่ม touch ไม่ได้แล้วมันต้องใช้เมาส์อย่างเดียว ออฟฟิศเขาบอกว่าเป็นที่ ซอฟต์แวร์นะครับผมก็เลยส่งเคลมไปแล้วก็ return กลับมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองด้วยว่าหลังจากที่เคลมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเครื่องนี้นะครับมันดีขนาดไหนนะมันกลับมา touch ได้ดีหรือยังนะ มาลองกันเลย เหมือนเดิมนะครับถ้าเวลาเราซื้อนะก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตรงนี้นะครับหนึ่งก็คือเราจะได้ตัวเครื่องนะตัวเครื่อง ReezLive หนึ่งเครื่องแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยผมแนะนำให้เก็บไว้ให้ดีนะครับใช้ของ ReezLive เท่านั้นนะครับถ้าใช้ของที่อื่นมันอาจจะ สัญญาณไฟหรือว่ากำลังไฟเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงแล้วก็ไม่ได้เพียงพอนะครับดังนั้นเก็บไว้ให้ดีนะครับตัวนี้เก็บไว้ให้ดีเลยนะ อืม ชึบ นะสักครู่นะขอดูนิดหนึ่ง ชึบ อ่ะใครที่เข้ามาตอนนี้นะครับสามารถทักทายกันได้เลยนะไม่ว่าจะมาย้อนหลังหรือว่าดูสดนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้ามาย้อนหลังก็เดี๋ยวผมจะเก็บคอมเมนต์เอามาตอบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับอย่างที่บอกก็คือฮาร์ดแวร์ประกันหนึ่งปีนะครับฟรีเลยนะส่งเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็เขาส่งกลับมานะครับฟรี ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ ตลอดชีพเลยไม่ว่าจะมีอาการไหนนะครับสามารถทักไปคุยกับ service ที่เป็น Line Official เขาจะ standby ตอบเราเสมอนะครับแล้วก็ ทักเข้าไปเสร็จปุ๊บถ้ามันโอเคมันเป็นที่ซอฟต์แวร์เขาก็จะขออาจจะส่งเครื่องไปหรืออาจจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับให้เราอ๋อไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ฟรีตลอดชีพนะครับ เนี่ยตัว body ตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นแบบนี้นะ นี่แต่ว่าทุกอย่างจะเท่ากันเลยนะครับจะมีรูไมค์รูหูฟังนะครับ ยู เอส บี Type A อยู่สี่พอร์ต ยู เอส บี C หนึ่งพอร์ตแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับสอง เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับแล้วก็ช่องจ่ายไฟ กล้องสามารถพลิกไปด้านหลังกับด้านหน้าได้เหมือนกันเลยนะครับสามารถต่อจอ แยกนะครับจอต่อจอที่ mirror ตัวนี้ได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะด้านหน้าก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะเทสด้วยนะ ปึ๊บ มา โอเค อ่ะ ทุกครั้งนะครับผมก็จะเสียบปลั๊กก่อนเสมอนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันกระชากนะครับแล้วก็เสียบเข้ามา เครื่อง ReezLive ติดแล้วนะ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ อ่ะ การเคลมครั้งนี้นะครับใช้เวลานานไหมนะ ขึ้นอยู่กับหนึ่งคือขนส่งที่เราส่งตัวเครื่องไปที่ออฟฟิศที่กรุงเทพนะครับว่าเขาใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับเราก็จะใช้เวลาหนึ่งวันในการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ใหม่นะครับตัวเครื่องเนาะทุกอย่างใหม่อ่าทัชโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็ต้อง login ทุกอย่างใหม่นะอินเทอร์เน็ตใหม่ดูเหมือนว่าเขาจะติดตั้งลงใหม่หมดเลย <laughs> ลงใหม่หมดเลย อ่ะก็ใช้เวลาของผมเนี่ยผมส่งเป็น พัสดุไปรษณีย์นะครับแล้วก็ห่อหุ้มไปไป เพิ่มนะก็ใช้เวลาประมาณสักสามวันมั้งก็จะถึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราอยู่ใกล้ๆนะอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเราแวะไปเอาเครื่องไปวางนะครับก็ใช้เวลาแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะเขาก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับก็ส่งคืนมาอย่างเครื่องนี้เนี่ย ก็ส่งคืนมาใช้เวลาประมาณไม่เกินรวมทั้งหมดไม่เกินสามวันนะครับหลังจากที่เครื่องไปถึงก็กลับมาที่มาที่เชียงใหม่แล้วนะครับ ดังนั้นใครที่กำลัง กำลังเอ่ออยากจะ ส่งเคลมนะครับก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับมันใช้เวลาไม่นานใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอล็อกอิน Wi-Fi ก่อนนะ โอเค ขั้นแรกนะครับหลังจากที่เราได้เครื่อง ReezLive ไปนะก็ทำการ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะถ้าหากว่าเราไม่ต่อ Wi-Fi เนี่ย ตัวอื่นๆมันจะทำงานไม่ได้นะมันจะ มันจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เหมือนมือถือนะฮะถ้าหากว่าเราปิดเน็ตเนี่ยมันก็เหมือน แท่งแท่งหนึ่งนะครับที่ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะเหมือนเราตอนเราขึ้นดอยนะผมขึ้นดอยอินทนนท์บ่อยๆเนี่ย เวลาที่อยู่ในจุดอับสัญญาณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรดูเลยนะต้อง save หนัง save วิดีโอไว้นะครับ save YouTube ไว้นะครับ อ่ะ เราสักครู่นะผมไม่แน่ใจว่ามันจะต่อได้หรือเปล่า ชึบ เอผมใส่ถูกไหม ชึบ แต่เท่าที่ดูนะครับทัชทุกอย่างอ่าอึ๊บอึ๊บ อ่าทัชได้แล้วนะ แถวนี้ก็ทัชได้นะครับ ต่ออินเทอร์เน็ต ชึบ น่าจะใส่รหัสผิดเมื่อกี้ผม อ่ะดูซิจะได้หรือเปล่า อ่ะ ถ้าหลังจากที่เรา ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ step ต่อไปก็คือเรื่องของการปรับภาษาเปลี่ยนภาษาแล้วก็จะมีเรื่องของการ เช็ค speed อินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ผมผมแนะนำเลยถ้าหากว่าเราไม่ได้เช็ค speed อินเทอร์เน็ตนะครับ เครื่องนี้เนี่ยบางทีเราต่อ Wi-Fi เราอาจจะไม่ได้เห็นผล เวลาไลฟ์มันอาจจะกระตุกก็ได้นะครับอ่าก็เช็คอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยเนาะ เอ๊ตอนนี้อินเทอร์เน็ตผมไม่แน่ใจว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ อึ๊บอึ๊บ connect ให้หน่อยนะครับ สัญญาณเน็ตนะฮะ อ่ะเรื่องของตั้งภาษานะครับจะอยู่ใน setting มันเหมือนเครื่อง Android นะครับเวลาเราปัดหน้าจอเราก็จะเห็นตัวแอปต่างๆเข้ามาที่ setting ที่เป็นปุ่มฟันเฟืองนะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่าตัว นี่นะฮะภาษาภาษาอยู่ในส่วนของ System นะครับก็จะ ตั้งค่าภาษาตรงนี้นะครับแตะเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ language นะครับ มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษถ้าหากว่ายังไม่มีภาษาไทยก็กดบวกนะครับแต่โดยปกติมันจะมี default อยู่แล้วนะครับก็กดค้างไว้ลากขึ้นนะครับแค่นี้ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะ แล้วก็เราก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ตัววันที่ให้เรียบร้อยนะครับเท่านี้ก็สามารถที่จะใช้งานเครื่องได้แหละนะครับ เรียบร้อยนะโอเคที่เหลือผมก็น่าจะต้องได้เอาไป test ในส่วนของการ การ test นะครับให้กับ คนที่สนใจในเชียงใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่ผมมาแกะกล่องนะ ตัวเครื่องที่ส่งเคลมไปนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ รู้รายละเอียดเกี่ยวกับการเคลมยังไม่ชัวร์ว่าตัวเองเนี่ยลงทะเบียนหรือยังนะครับทักเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่ได้เครื่องมาเราจะต้องถ่ายตัว serial number ที่อยู่ฐานตรงนี้นะครับใต้ฐานตัวเนี้ยส่งมาที่ไลน์ด้วยนะครับถ้าทำไม่คล่องนะครับก็สามารถทักเข้ามาหาผมแล้วก็ผมจะ guideline ให้นะครับว่าต้องถ่ายรูปตรงไหนส่งไปในไลน์อะไรนะครับหรือว่าส่งไปที่ staff แล้วให้ staff เนี่ยลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับตัวเครื่องนะครับก็จะลงทะเบียนเคลมนะ สามารถเคลมได้ตัวเครื่องนะครับหนึ่งปีนะครับตัวฮาร์ดแวร์หนึ่งปีตัวซอฟต์แวร์นะครับตลอดชีพนะครับสามารถอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับอัปเดตได้ตลอดนะครับเวลาที่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เขาจะมี pop-up อยู่ข้างบนนะครับหรืออย่างผมในกรณีผมเอ้ยมัน touch เออลำบากแล้วขอเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นใหม่กิ๊กแบบล้างคล้ายๆกับล้างเครื่องนะก็ส่งไปที่ศูนย์ที่กรุงเทพแล้วก็ส่งกลับมานะถ้าใครอยู่แถวๆกรุงเทพก็ง่ายหน่อยนะเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาไปวางไว้ตรงนั้นนะเอาเครื่องไปวางที่ออฟฟิศหนึ่งวันนะก็ไปรับเครื่องก็ใช้ได้เลยใช้ต่อได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามา test เครื่องนะครับทักเข้ามาได้นะครับ Line at readlight by ดูดีหรือ at DoodenLive ก็สามารถทักเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ตัวเครื่องอยู่กับผมแล้ว ใครอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์คอมเมนต์ไว้ทักมาได้ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้เรื่องของการทำไลฟ์สดนะครับ ในเรื่องอื่นๆ พวก โอ บี เอส Prism Live นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ เราจะมีสลับกันนะครับ ระหว่างตัวเครื่อง test เครื่องนะครับ กับตัวการไลฟ์สดด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ สลับกันไปนะ เป็นคอนเทนต์นะครับผม โอเค ไปแล้วนะครับ